แท้จริงการเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ เกิดมาเพื่อดับไฟกิเลส มิใช่เกิดมาเพื่อให้กิเลสเผาอยู่ทุกวันทุกคืน ถ้าเราเป็นฝ่ายเผากิเลส เราก็มีความสุขเย็น แต่ถ้ากิเลสเป็นฝ่ายเผาเรา เราก็สุขไหม้และเกรียมไปได้ ในที่สุด กอเขาสวนหลวง
การปฏิบัติธรรม คือการฝึกฝน กาย วาจา ใจของเราเนี่ย ไม่ให้ตกไปสู่ในโลกที่ชั่ว ทำให้เราได้ ละความชั่วที่เกิดจาก คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว ให้กลับกลายมาเป็นคนที่ ดี พูดดี ทำดี ผลสุดท้ายการปฏิบัติธรรม ก็เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เนี่ยเพราะฉะนั้น การฝึกฝนจิตใจก็ดี การประพฤติธรรมก็ดีเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่บัณฑิตควรจะทำ บัณฑิตย่อมฝึกตน เป็นการฝึกฝน จิตใจเราร่างกายเรา ไปในทางที่ถูกที่ตรง ชีวิตของเราเนี่ย ต้องการความสุขไม่อยากได้ความทุกข์ ความสุขที่เราแสวงหานั้นก็คือ ความสุขที่ ได้จากรูปเสียงกลิ่นรสก็ดี มีลาภมียศ มีสรรเสริญมีความสุขสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แล้วก็ไม่อยากให้สิ่งนี้ ต้องพลัดพรากจากไป เราก็อยากจะควบคุม สิ่งที่เราปรารถนาไว้ให้ได้นานๆแต่เราควบคุมได้แค่ไหน เราสังเกตดูไหมว่าเวลาที่ เรากำลังเสวยความสุข ชีวิตกำลังมีความสุขอยู่ ในส่วนลึกๆเนี่ยสังเกตดูที่ใจเรา เราจะมีความวิตกกังวล ซ่อนอยู่ในจิตใจเราอยู่เสมอๆที่เป็นความคิด คืออยากจะให้ความสุขเนี่ยอยู่กับเรานานๆไม่อยากให้มันหายไป เนี่ยดูที่ใจเรานะ ความคิดเนี่ยมันทำให้ ความสุขที่มีอยู่เนี่ย มันลดน้อยลงไปก็ได้ และยามใดที่ใจเรามีความทุกข์ เราก็พยายามที่จะปกปิด หรือหนีจากความทุกข์ ที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่ที่ตัวเราเนี่ย โดยการหาสิ่งอื่นมาปิดบังบ้าง ไปทำอย่างอื่นซะบ้างเพื่อจะหนีความทุกข์ อยู่ในกายในใจเรา แต่เสร็จแล้วเราก็ จะว่าไปแล้วก็หนีได้ชั่วคราวนะ ไปเพลิดเพลินดูหนังฟังเพลง ไปทำในสิ่งอื่นเป็นการหาความสุขเราหนีได้ชั่วคราว เพราะบางครั้งเนี่ย เราต้องอยู่คนเดียว ต้องอยู่กับตัวเอง ตอนนี้ล่ะ สิ่งที่เราปกปิดเอาไว้ มันก็จะค่อยๆผุดขึ้นมาในลักษณะของความคิดนึก เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นปัญหากับชีวิตของเราเนี่ย จะว่าไปแล้วก็น่าจะสรุปลงที่ความคิด เราเล็งถึงความคิดที่ประกอบด้วยกิเลสนะ โลภคิดโกรธหลงเนี่ย สิ่งเหล่านี้แหละ มักจะสร้างปัญหาให้กับจิตใจของเรา ทำให้เรามีความทุกข์ สมมติเวลาเราเกิดความโกรธเนี่ยสมมตินะเป็นความโกรธที่มันผุดขึ้นในจิตใจเราเนี่ย เราคิดโกรธ เนี่ยเพราะว่าอย่างเงี้ยเราก็มักจะหนี มันเป็นทุกข์ครั้งแรกแล้วล่ะเวลามันโกรธ เราก็อยากจะหนีความทุกข์ที่เกิดจากความคิด พยายามที่จะผลักไส ให้จิตมันหลุดพ้นออกจากความโกรธเนี่ย นี่มันเป็นทุกข์ครั้งที่สองแล้วคิดครั้งที่สองแล้ว ยิ่งอยากคิดให้มันออกจากความทุกข์ออกจากความโกรธมันก็ยิ่งคิดยิ่งโกรธ ครั้งที่สองแล้ว บางทีเรา ออกไม่ได้จากความคิดที่เป็นความทุกข์ เนี่ยมันก็ออกไม่ได้ก็ยิ่งทุกข์ซ้อนทุกข์คิดซ้อนคิด double คิด เพราะความคิดประเภทที่เราไม่ชอบใจเนี่ย มันเกิดขึ้น เราก็พยายามหลีกหนีแต่หนีไม่พ้นมันก็จะเป็นทุกข์ จะว่าไปแล้วความคิด ที่ประกอบด้วยกิเลส มันอาจจะเป็นอสุภะของจิตก็ได้ อสุภะแปลว่าความไม่งาม ที่มันมาปรุงแต่งจิตของเราซึ่งมันดีอยู่แล้วจิตมันดีอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้ว แต่มีอสุภะของจิตเข้ามาแทรกทำให้จิตเนี่ยมัวหมองไป อาจจะเป็นกามราคะ คือยินดีจิตใจในกาม ปฏิฆะความขุ่นเคืองใจ หรือความหลงที่เราไม่รู้ตามที่มันเป็นจริงสิ่งเหล่านี้แหละคืออสุภะของจิต อย่างที่เขาบอกไว้ว่า ถ้าจิตเราเกิดกามราคะให้เราไป พิจารณาอสุภะเพ่งอสุภะซะ เพ่งสิ่งที่ไม่งามซะ จะรู้จักปล่อยวาง ปลงสังเวชกามราคะจะได้หายไป คือทำในสิ่งที่เป็นตรงกันข้าม อย่างเช่นเวลาเราเกิดความโกรธ ปฏิฆะ ภายในจิตใจเรา ให้เราไปเจริญเมตตาซะ ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ความโกรธ ปฏิฆะจะได้หายไป หรือเกิดความหลงในจิตใจเราให้เราไปพิจารณา ร่างกายของเราตามที่มันเป็นจริงชีวิตจิตใจตามที่เป็นจริง ความหลงจะได้หายไป ในสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำในสิ่งตรงกันข้าม แต่สรุปแล้วเรื่องการเจริญสติเนี่ย เราไม่ต้องไป ทำอย่างนั้นก็ได้ เราเพ่งอสุภะ ลงไปในจิตใจของเราเลย คือความคิดนึก ในสิ่งที่ปนเปื้อนไปด้วยกิเลส อันนี้ถือว่าเป็นอสุภะของจิต เพ่งความคิด เพ่งอสุภะของจิตให้มันออกไปจากจิตใจซะ จิตจะได้บริสุทธิ์ อสุภจิต บางครั้งเนี่ย เราก็ควรจะเห็นว่า ไอ้ความคิด ที่มันทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ย มันเหมือนอย่างกับอะไรมอดนะ มันเหมือนมอด ที่มัน ชัย กินไม้เนี่ยท่านผู้ฟังเคยเห็นมอดไหม ทำไม้อะไรมีมอดเข้าไปชัยไปชอนชัยอยู่แล้วก็ ทำให้ไม้นั้นมันผุพังได้ง่าย ความคิดก็เช่นเดียวกัน ความคิดที่ประกอบไปด้วยกิเลสหรือความทุกข์เนี่ย มันทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันถูกมอดของความคิดนี่มันกัดกร่อนจิตใจเรา บางครั้งนี่เราก็ต้อง หักใจไม่คิดซะบ้าง ใช้วิธีการหักใจไม่คิดถือว่าแล้วกันแล้วกันไป เรื่องในอดีตก็ตามที่มันผ่านมาหลายวันหลายเดือนหลายปี สิ่งที่เราไม่ชอบใจ ในอดีตเนี่ยเขามากลั่นแกล้งเราไม่ยุติธรรมกับเราคดโกงเราเนี่ย บางทีต้องหักใจไม่คิดซะบ้างเพื่อรักษาจิต ให้เป็นปกติ หรือบางครั้ง ความคิดที่มัน อยู่ในอนาคตยังมาไม่ถึง มันปรุงแต่งเป็นเรื่องของความวิตกกังวล บางทีเราต้องหักใจไม่คิดซะบ้าง เมื่อถึงเวลานั้นเราก็จะแก้ไขได้เองอะไรอย่างนี้แหละ หรือบางครั้ง ความคิดที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เกิดจากการปรุงแต่งที่มีการกระทบ ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เกิดความคิดที่มันผุดขึ้นในปัจจุบัน เป็นโทสะเป็นโลภะทำให้ใจเราต้อง หม่นหมองอันนี้ถือว่าเป็นมอดของชีวิต เป็นมอดในทางจิตใจ ที่ต้องหักใจไม่คิด โดยการ มีสติ มีสติรู้ลงไปที่จิตของเราเนี่ย เป็นเครื่องมือสกัดมอดของชีวิตของเรา มีสติ รู้ลงไปที่ความคิด ด้วยใจเป็นกลางๆความคิดก็จะหายหรือจะไม่หายไปก็ต้องเลือกแล้วแต่ความคิดไม่ต้องไปบังคับ ลองสังเกตดู อย่าไปเพ่งไปจ้องแต่คอยสังเกตดูไกลๆดูความคิด ที่มันกำลังปรุงแต่ง ดูซิว่า ความคิดเนี่ยใครเป็นผู้คิด ใครเป็นผู้รู้ความคิด ลองแบ่งแยกกันให้ออกสิ ว่าความคิดกับสภาวะที่รู้ในความคิดเนี่ยมันอันเดียวกันไหมเนี่ย เราจะเกิดปัญญาเพราะความคิดแบบนี้ก็ได้เพราะการเจริญสติเนี่ย ทำใจเป็นกลางๆถ้าหากว่าเรามีสติ รู้ลงไปในความคิดแล้ว ความคิดยัง รุนแรงขึ้นเนี่ย บางทีก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์นะแสดงว่าสติเรายังไม่เพียงพอนะเราต้องเปลี่ยนอารมณ์ <laughs> ลองมาเจตนามารู้ที่กายเคลื่อนไหวมันก็ได้ กระดิกนิ้ว เคาะมือพลิกมือเล่นไปมาเนี่ย เราลองมา มีสติรู้ลงไปที่กายกำลังเคลื่อนไหวซะบ้างเป็นการเปลี่ยนอารมณ์ ถ้าเราไม่สนใจกับความคิด เรามาสนใจอยู่ที่การเคลื่อนไหวของกาย มันก็ช่วยได้ อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรม เป็นการเจริญสติ แม้ว่าเราจะเปลี่ยนสติ จากการรู้ความคิดมารู้กายแล้ว ใจมันยังหมกมุ่นอยู่ในความคิด อันนี้เราก็ต้องรู้จักแก้ไขตัวเราเอง เปลี่ยนอิริยาบถลุกขึ้นจากที่เดิม ไปกวาดพื้น ไปซักผ้า ไปจัดสิ่งของ โดยที่ไม่ต้องใช้ความคิดช่วย ไปทำงานที่ไม่ต้องใช้ความคิด ลองทำตรงนี้ดูสิ บางทีอาจจะออกจากความคิดโดยที่ไม่มีรูปแบบก็ได้ เราอย่าไปติดในรูปแบบ อย่าไปติดในความคิด อย่าหมกมุ่นในความคิด เนี่ยต้องหาทางออกจากความคิด ออกจากความทุกข์ให้ได้ ด้วยอาศัยสัญชาตญาณของเราหรือความสามารถของเรา เราจะเกิดปัญญาเห็นว่า เออ ความคิดนี่ก็ไม่เที่ยงนะ เนี่ยมันเป็นทุกข์ มันบังคับบัญชาไม่ได้ อาจจะเกิดปัญญาจากความคิด ที่มันปรุงแต่งใจเราก็ได้ เราอาจจะปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ได้ เราจะหาความทุกข์จากบุคคลที่มักจะปล่อยวางเนี่ยไม่มีหรอก เนี่ยธรรมะเนี่ยสอนตรงเนี้ย พุทธศาสนาสอนเรื่องการปล่อยวาง สอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้มีสติรู้ทันในอารมณ์ต่างๆ แล้วก็ไม่ยึดติดแล้วก็ปล่อยวาง เนี่ยศาสนาพุทธสอนแต่เรื่องนี้ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก็ทำแต่เรื่องนี้ พระพุทธเจ้า อันนี้ถือว่าเป็นยอดนักปล่อยวางมืออันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะ <laughs> เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจอมแห่งความไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นยอดนักปล่อยวางมืออันดับหนึ่งของโลกเลย พระธรรม ก็สอนแต่เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น สอนให้ปล่อยวาง สอนวิธีการปล่อยวางให้กับพวกเราทุก พระธรรมจึงสอนว่า สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลาย อันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ สอนให้เราปล่อยวางนะ อันนี้คือพระธรรมสอนอย่างนี้แหละ ส่วนพระสงฆ์นี่ก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติตนเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่น ปฏิบัติตนเพื่อความปล่อยวางนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็รวมลงตรงนี้